ใน <coughs> อิทธิบาทสี่ ทางไปสู่ความสำเร็จ ไม่ว่าทางโลกทางธรรม ข้อแรก ก็คือฉันทะ คือแรงดลบันดาลใจ เราต้องปรับแรงดลบันดาลใจ ให้เอื้อต่อการทำความเพียร ประกอบวิริยะ นี่ในการ นั่งสมาธิเรียกว่าการเดินจงกรม แต่ละครั้ง ต้องสำรวจ ฉันทะ ของเรามี มากน้อยแค่ไหน บางครั้ง จิตพร้อมเลย บางครั้ง หรือหลายครั้งอาจจะยังไม่ค่อยพร้อม อย่าเพิ่ง กระโดดข้าม ขั้นนี้ มันจะเป็นการเสียเวลา งั้นเรา ระลึก เราสำนึกในจุดประสงค์ในเป้าหมาย ของการปฏิบัติ เราระลึกเราสำนึกใน โทษในทุกข์ในปัญหา ที่ย่อมเกิดขึ้นกับจิตที่ ขาด ธรรมะ ขาดการฝึกอบรมในทางธรรม ระลึกสำนึก ใน อานิสงส์ผลดี ที่ย่อมเกิดขึ้นจากการฝึกจิต นี่เราคอยสะสมข้อคิด ที่รู้สึกมีผลกับจิตใจ ทำให้เกิดฉันทะ ธรรมฉันทะ ได้ ระลึกถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ เห็นครูบาอาจารย์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ท่านเคารพนับถือ ขนาดนี้เพราะการปฏิบัติ เพราะท่านปฏิบัติดีเพราะท่านปฏิบัติชอบ นั่นนี่เป็นโอกาส ที่เราจะฝึก ที่จะพยายามปฏิบัติ ให้ดีที่สุด เท่าที่จะดีได้ให้ชอบที่สุดเท่าที่จะชอบได้ให้ถูกต้อง ตามหลัก ท่านก็ประสบความสำเร็จ ท่านก็มีฉันทะ มีวิริยะความเพียร มีจิตตะก็มีสมาธิมีวิมังสามีปัญญา เราก็จะเจริญตามรอยของท่าน ในการกำหนด ลมหายใจ ก่อนที่จะ กำหนด ในจุดใดจุดหนึ่งในกายเช่นในบริเวณ ปลายจมูก เป็นต้น แล้วก็นั่งรู้สึกลมหายใจ ในกาย ที่แบ่งออกเป็น4โซน4ส่วน ส่วนแรกก็ ศีรษะ ใบหน้าคอนี่คือโซนที่หนึ่ง หายใจเข้าหายใจออก เป็นผู้รับรู้เป็นผู้สังเกต ความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นพร้อมกับลมหายใจเข้า ที่เกิดขึ้นพร้อมกับลมหายใจออก ในโซนที่หนึ่ง ลำดับต่อไปเรากำหนดความรู้สึก ต่างๆที่ปรากฏเองโดยธรรมชาติไม่ใช่ว่าจะปรุงแต่ง จะสร้างขึ้นมาก็มีอยู่แล้ว ถ้ามีก็รับรู้ไม่มีก็ ไม่ต้องรับรู้ โซนที่สองคือไหล่ แขน มือนิ้วมือ รับรู้รับทราบต่อความรู้สึกที่มีอยู่แล้วโดยธรรมชาติ ใน โซนที่สอง ไหล่ แขน มือนิ้วมือ เราเป็นผู้รับรู้รับทราบ เป็นผู้สังเกตการ ตลอดลมหายใจเข้า ตลอดลมหายใจออก ลำดับต่อไปเราสังเกต เรา ดู อย่างเป็นกลาง ความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้น ในลำตัว นี่คือโซนที่สาม รวมถึงเรื่องหน้าอก ท้อง หลัง ตัวของเรา ลำตัวของเรา จะมีความ รู้สึกอย่างไร บ้าง โซนนี้จะมีความรู้สึกที่ ชัดเจนมากอย่างเช่น การเต้นของ ลมหายใจการ ยุบการพอง ของปอด นั้นลมหายใจเข้า รู้อยู่ว่ากำลังหายใจเข้า และรับรู้รับทราบ อย่างเป็นกลาง ต่อความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ ในลำตัว ลำดับต่อไป โซนสุดท้ายโซนที่สี่ กาย ตั้งแต่ ตะโพกลงไปถึงนิ้วเท้า หายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้ แล้วก็พร้อมกับการ รู้ลมหายใจ เราก็ดูความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นเอง โดยธรรมชาติธรรมดา อยู่ในกาย เชิงล่าง <coughs> มีตะโพก ขาหัวเข่า น่อง ข้อเท้าเท้านิ้วเท้า ในโซนที่สี่ก็จะมี กายส่วนหนึ่งที่สัมผัสกับพื้น แล้วก็สังเกต ความรู้สึก ของกายสัมผัสกับพื้นเป็นอย่างไร ในส่วนที่ไม่สัมผัสกับพื้นเป็นอย่างไร เรากำลังฝึกตัวรู้ ให้รู้ต่อเนื่อง ฝึกในการเป็น ผู้สังเกตการ ฝึกในการวางอุเบกขาเป็นผู้เป็นกลาง ดูอย่างเป็นกลาง ฝึกให้จิตอยู่ในวินัย ทำงานตามคำสั่ง นี่คือสิ่งที่เราจะเรียนรู้ ในเวลานี้ ลำดับต่อไป หายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้ แต่รู้ กายความรู้สึกในกาย สี่โซน พร้อมกัน ไม่ถึงกายทั้งกาย ความรู้สึกในโซนที่หนึ่ง ศีรษะใบหน้าคอ โซนที่สองไหล่แขน มือนิ้วมือ โซนที่สามลำตัว โซนที่สี่ ร่างกายเชิงล่างตั้งแต่ตะโพกลงไป พร้อมกันเลยไม่เลือก คือเราอยู่กับลมหายใจอาจจะมีความรู้สึกในโซนที่หนึ่งปรากฏโซนที่สองที่สามเราไม่เป็นไร เรามีหน้าที่รับรู้รับทราบ อย่างเป็นกลางเรากำลังฝึกอุเบกขาธรรม ฝึกให้รับรู้รับทราบโดยไม่ ไปยุ่งกับมัน อย่างไม่หลงไหลกับมัน ไม่สงสัยมัน สักแต่ว่ารับรู้ รู้สึกในกายทั้งกายหายใจเข้า กายทั้งกายหายใจออก มันสบายมากไม่ต้องบังคับ แต่ต้อง ไม่ประมาท แต่ประมาทนิดเดียว อารมณ์ อย่างอื่นจะเข้ามาครอบงำความทรงจำความคิด จินตนาการต่างๆ รู้สึกร่างกายของเรา ยุบพองยุบพอง เปรียบเหมือน ลูกโป่งออกเสียน นี่คือชีวิต หายใจเข้าหายใจออก ชีวิตคือลมหายใจ ลำดับต่อไปเรากลับไปดู กาย เฉพาะโซนที่สี่อีกครั้งหนึ่ง โซนที่สี่จาก ตะโพกลงไปถึงนิ้วเท้า กายส่วนที่สัมผัส กับพื้น ขาหัวเข่า น่อง ข้อเท้าเท้านิ้วเท้า ตลอดลมหายใจเข้า ตลอดลมหายใจออก นี่คือกายของเรา กายของเราก็มีความรู้สึก อย่างนี้ตลอดเวลาแต่เราไม่ค่อยได้สนใจมัน ลำดับต่อไป หายใจเข้าหายใจออกอย่างรู้ พร้อมกับ ความรู้สึกใน กายโซนที่สามคือลำตัว มัน สำนึกได้ง่ายถึงความยุบการพอง ของลำตัวพร้อมกับลมหายใจความสังเกตความรู้สึกใน หน้าอก ในท้อง หลัง ลำตัว รู้ อยู่อย่างเป็นกลาง ไม่ต้องไปรู้อย่างอื่นไม่ต้องไปสนใจอย่างอื่น ไม่ต้องไปคิดอย่างอื่น เรากำลังฝึกจิตให้อยู่ในวินัย ให้ทำงานตามคำสั่ง ให้รู้ในสิ่งที่เราต้องการให้มันรู้ไม่ต้องการรู้ในสิ่งที่เราไม่ต้องการให้มันรู้ ฝึกให้จิต อยู่ ในโอวาท ลำดับต่อไป ให้เรารับรู้รับทราบความรู้สึกในกาย ในโซนที่สองพร้อมกับลมหายใจ โซนที่สองคือไหล่ แขน มือ นิ้วมือ รับรู้รับทราบต่อสิ่งที่มีอยู่แล้วโดยธรรมชาติ ลมหายใจก็มีอยู่แล้วโดยธรรมชาติ ความรู้สึกต่างๆก็มีอยู่แล้วโดยธรรมชาติ ไม่ต้องไปแสวงหาความรู้สึกพิเศษ รับรู้รับทราบต่อความรู้สึกธรรมดาธรรมดา ธรรมดาเสียจน ปกติเราไม่ได้สนใจมัน ตลอดลมหายใจเข้า ตลอดลมหายใจออก เป็นผู้อยู่ด้วยอุเบกขาธรรม เป็นการฝึก ให้จิตรู้จักความเป็นกลาง ต่อไปเราดูความรู้สึกในโซนที่หนึ่ง คือศีรษะ ใบหน้า คอ พร้อมกับลมหายใจเข้าพร้อมจากลมหายใจออก ความรู้สึกใน ตา รู้สึกที่หู รู้สึกที่จมูก รู้สึกที่ริมฝีปากที่ท้อที่ลิ้นอยู่ในปาก ฟันกระทบกัน หายใจเข้ารู้เฉพาะสิ่งที่อยู่ในโซนที่หนึ่ง ให้จิตทำงานตามคำสั่ง เรามีหน้าที่รับรู้รับทราบ ไม่ยินดีไม่ยินร้าย อยู่ในปัจจุบัน และลำดับต่อไป <coughs> ให้ดูความรู้สึก ในกายทั้งกายอีกรอบหนึ่ง โซนที่หนึ่ง ศีรษะ ใบหน้าคอโซนที่สองไหล่แขนมือนิ้วมือ โซนที่สามลำตัว โซนที่สี่กายเชิงล่างตั้งแต่ตะโพกถึงนิ้วเท้า พร้อมกัน รับรู้รับทราบต่อความรู้สึกในกาย พร้อมกับลมหายใจเข้า พร้อมกับลมหายใจออก ให้ความรู้สึกจะพุดขึ้นมาตรงไหนจะในโซนที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่เราไม่เลือก เรามีหน้าที่รับรู้ รับทราบ เป็นกลาง เป็นผู้สังเกตการณ์ ทีนี้เราก็จบ การภาวนา แบบนี้หนึ่งรอบ คือรับรู้รับทราบ กับความรู้สึก ในกายที่เกิดโดยธรรมชาติธรรมดา ในโซนที่หนึ่ง ที่สองที่สามที่สี่ แล้วเปิดรับรู้รับทราบต่อความรู้สึกในกายทั้งกาย เป็นขั้นที่ห้า หกก็คือกลับไปอยู่ที่โซนที่สี่ เจ็ดกลับไปอยู่ในโซนที่สาม แปดอยู่ในโซนที่สองเก้าอยู่ในโซนที่หนึ่ง 10ก็คือกายทั้งกาย <coughs> ที่ถ้าเรารู้สึกว่าดีถูกจริต เราก็ทำอีกรอบหนึ่งก็ได้ ถ้าเรารู้สึกพอสมควร เราจึงจะ น้อมจิตใน จุดใดจุดหนึ่งในกายเช่นที่ บริเวณปลายจมูก การ ภาวนาโดยการ รับรู้รับทราบ ในโซนต่างๆของกายก็ถือว่าเป็นการวอร์มอัพ เป็นการเริ่มต้นการภาวนาที่ดี ให้จิตเข้าที่ ระงับ นิวรณ์ที่หยาบๆให้จิตอยู่ในปัจจุบันพอสมควร <coughs> ถ้าเราชอบรู้สึกสติได้ดี ก็ทำต่อก็ได้ ถ้าหากว่า อยากจะเข้าสู่ <coughs> ปลายจมูกหรือจุดที่เราเคยกำหนดลมหายใจ ก็ทำให้เร็วก็ได้ทำ ไม่กี่วินาที10ขั้นตอนเนี่ยนาที2นาทีทำได้ ก็ดูที่ประโยชน์ที่เกิดขึ้น ถ้าวันไหนจิตใจไม่ค่อยสงบรู้สึกช้า ยังไม่พร้อมฉันทะเกิดขึ้นยาก อาจจะเป็น วิธีที่ดีในเบื้องต้น ให้จิตค่อยๆเย็นลง มาอยู่กับธรรมชาติของกายของใจ หรือถ้าเรา น้อมจิตไปกำหนดลมหายใจ ที่ปลายจมูก หรือจุดที่เราถนัด แต่จิตมันดื้อ จิตมันต่อต้านมันไม่เอา ก็ ถอยออกมาก่อน กลับมาดูลมหายใจ พร้อมกับความรู้สึกในกายสี่โซน 1 2 3 4แล้วก็กายทั้งกายแล้วก็4 3 2 1แล้วก็กายทั้งกาย เพื่อเป็นการ ตั้ง จิตขึ้นมาใหม่ จึงค่อยกลับไปที่เดิมที่ ปลายจมูก